ต่อให้มีร้อยล้านก็ไม่มีความสุขหรอกครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเออถ้าเรามีเงินเยอะๆแบบตั้งเป้าหมายเป็นสิบล้านร้อยล้านพันล้านถ้าฉันถึงเป้าหมายแล้วฉันจะมีความสุขผมบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยใจของคุณจริงๆรู้อยู่แล้วว่าคุณไม่ได้มีความสุขเพิ่มขึ้นตามจำนวนเงินหรอก ผมกล้าการันตีเรื่องนี้เลยนะครับผมเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งเกิดในอำเภอที่เป็นอำเภอชนบทบ้านผมห่างจากตัวเมืองจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยประมาณสี่สิบสองกิโลเมตร ตอนเด็กๆผมสังเกตเห็นตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมได้เงินห้าบาท ขึ้นรถเมล์สองบาทไปโรงเรียนไปกลับสองบาทผมจะเหลือเงินหนึ่งบาทสามารถซื้อขนมสมัยนั้นซื้อมาม่ายำยำช้างน้อยสมัยนั้นได้เลยเพราะมันแค่บาทเดียวนะครับก็เป็นเงินที่ผมรู้สึกว่ามันก็เพียงพอสมัยนั้นนะครับแล้วผมก็สังเกตเห็นว่าพอผมอายุมากขึ้นนะมาเรียนมัธยมพ่อแม่ผมให้เงินเพิ่มขึ้นเป็นวันละยี่สิบหรือสามสิบบาทผมสังเกตเห็นตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยว่าเงินที่เพิ่มขึ้นมันไม่ได้ทำให้ผมมีความสุขมากขึ้นเงินที่เพิ่มขึ้นแม้ว่ามันจะเพิ่มไปอีกร้อยเท่านะครับจำได้ไหมครับผมได้เงินแค่สามสิบบาทไปโรงเรียน ตอนผมจบหมอมาผมทำงานเอกชนนะครับรับเวรด้วยผมมีเงินเดือน สามหมื่น บาท เงินเดือนผมเพิ่มขึ้นจากเงินที่ผมเคยได้นะวันละสามสิบบาทกลายเป็นเดือนหนึ่งประมาณ สามหมื่น บาทคำถามก็คือเวลาที่ผมได้เงินเข้ามาในกระเป๋าตังค์ผมเนี่ยระหว่างวันละสามสิบกับสิ้นเดือนผมได้ สามหมื่น เนี่ยจริงๆความสุขมันน่าจะเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยเท่าไหมมันไม่ได้เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยเท่าทุกคนที่ฟังผมอยู่จะคิดเหมือนกันว่ามันไม่ได้เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยเท่าหรอกมันรู้สึกเหมือนกันพอเราเข้าใจเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วการที่เรามีเงินมากขึ้นเราไม่ได้มีความสุขมากขึ้นหรอกแล้วเรามีความสุขตอนไหนเรามีความสุขตอนที่เราได้เล่นของเล่นพลาสติกอันละห้าบาทที่เราอยากได้แล้วแม่เราซื้อให้ เรามีความสุขตอนที่เราได้อยู่กับคนที่เรารักแล้วเราขอบคุณที่เออพ่อแม่เรายังมีชีวิตอยู่ เรามีความสุขตอนที่เราได้คุยกับแฟนสังเกตไหมครับว่าความรู้สึกดีๆมันมาจากกิจกรรมผู้คนหรือสิ่งรอบตัวของเราถ้าเราขอบคุณหรือรู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่เราจะมีความสุขอยู่แล้วแหละไม่ได้เกี่ยวกับเงินสิบล้านร้อยล้านพันล้านที่เราตั้งเป้าหมายแต่คำถามคือการตั้งเป้าหมายดีไหมตั้งเป้าหมายดีครับให้คงเป้าหมายไว้เพราะทุกครั้งที่เราหาเงินได้มากขึ้น คือการที่เรา มีโอกาสที่จะช่วยเหลือผู้คนด้านการเงินมากขึ้นไม่ได้ผิดถ้าเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายเรื่องการเงินเราสามารถตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้แต่ผลสุดท้ายถ้าเราอยากจะมีความสุขอย่าเอาเรื่องเงินมาเป็นเป้าหมายที่บอกว่าฉันจะต้องได้เงินเท่านี้มีรายได้เท่านี้มีเงินเก็บเท่านี้มีรถคันนี้มีบ้านแบบนี้แล้วฉันถึงจะมีความสุขจริงๆแล้วความสุขเริ่มจากตอนนี้นะครับกลับไปขอบคุณที่พ่อแม่ยังอยู่ กลับไปขอบคุณที่มีลูกที่น่ารัก กลับไปขอบคุณที่เรายังมีแฟนอยู่ ขอบคุณที่ยังมีบ้าน ไม่ว่าบ้านนั้นเรากำลังผ่อนอยู่หรือเราซื้อมาแล้วก็ตาม ขอบคุณสำหรับรถที่มีอยู่ ขอบคุณสำหรับร่างกายที่ครบ สามสิบสอง ประการ หรือบางคนอาจจะแขนขาดข้างหนึ่งก็ขอบคุณที่ยังเหลือแขนอีกข้างหนึ่ง ถ้าเราขอบคุณในสิ่งที่เรามีอยู่ ต่อให้เราอนาคตเราจะมีมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ เราก็จะยังรักษาความสุขไว้ได้ครับ อยากให้คลิปนี้ถึงคนไทยมากขึ้น เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนน่ะตั้งเป้าหมายในชีวิตจนลืมไปเลยว่า เป้าหมายไม่ใช่ความสุขครับ เป้าหมายเป็นแค่ direction หรือทิศทางเท่านั้น สิ่งที่เป็นความสุขคือวันนี้ครับ ขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่ ขอบคุณที่มีแฟนๆเช่นกันครับ รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ